เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการติดตั้งปลั๊กอินสำหรับ WooCommerce นะคะ เราเข้ามาที่แผงควบคุมนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกที่ปลั๊กอินค่ะ คลิกปุ่ม Add New Plugin ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ค้นหาคีย์เวิร์ด WooCommerce นะคะทำการค้นหาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเมื่อเราค้นหาเจอหน้าตาของ WooCommerce ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นระบบร้านค้านั่นเองนะคะ ให้เราคลิกที่ปุ่ม Install Now เลยค่ะเอาละค่ะ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็กดปุ่ม Activate เลยค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ เราก็กด Back กลับเลยค่ะ เมื่อ Activate เสร็จแล้วนะคะ โปรแกรมก็จะขึ้นข้อความเปิดใช้งานตรงนี้นะคะ เราคลิกที่แผงควบคุมนะคะ เพื่อทำให้โปรแกรมนั้น refresh แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เราก็จะเห็นว่า WooCommerce นะคะ เครื่องมือ WooCommerce ได้ใช้งานแล้วนะคะ คราวนี้เราไปดูหน้าร้านนะคะ เราไปดูที่ดูร้านค้านะคะ จะแสดงดูร้านค้าตรงนี้นะคะ ให้เราคลิกที่ดูร้านค้าได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่านี่คือหน้าร้านของเรานะคะ แล้วก็จะมีตะกร้าสินค้านะคะ ซึ่งในระบบสินค้าก็ยังไม่มีสินค้า เป็นสินค้าเปล่าที่เรายังไม่ได้สร้างสินค้านะคะ แต่ก็จะมีระบบร้านค้าให้เรา เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือขั้นตอนการติดตั้งปลั๊กอินของ WooCommerce ส่วนในคลิปต่อไปนั้นนะคะ เราก็จะทำการติดตั้งฐานข้อมูลตัวอย่างกันค่ะ